แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 นะครับ เมื่อวานเข้า 42 กับ 97 ครับผม ตามต่อวันนี้เด่น 3 รอง 1 ตัวเน้น 35 กับ 18 ครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผมก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผม สรุปผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับเฉพาะกิจครับผม 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งครับผม ประจำวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 ครับ เมื่อวานแอนให้เด่น 6 รอง 2 ครับผม 3 ตัว 769 กับ 429 นะครับผม2ตัว 62 67 69 24 29 ครับผมตัวการ 49 กับ 79 ครับเลขเบิ้ล 44 66 แล้วก็ 99 ครับผม ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจนะครับผมเฉพาะกิจ 4:30 ครับผม 542 กับ 97 ครับรอบนี้ก็เข้าล่างเข้าบนครับผม 42 นะครับผมเป็น 2 ตัวรองครับแล้วก็ 97 ครับผมเป็นตัวกันนะครับผม รอบพิเศษครับผมพิเศษ 5:30 นะครับผม941กับ57ครับรอบนี้ก็หลุดไปครับผม รอบปกติ 6:30 นะครับผม132กับ30ครับก็หลุดไปครับผมรอบ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม657กับ16ครับก็ได้วิ่งรูด6ครับผมวิ่งรูด6ล่างนะครับผม สรุปวันนี้สายวิ่งรูดก็จะเข้า2เด้งนะครับผมรอบนี้เข้าวิ่งรูด2ด้วยครับ สายวิ่งรูดก็จะได้2เด้งนะครับผมสำหรับสายเจาะก็จะเข้ารอบเฉพาะกิจครับผมล่างบนนะครับผม2ตัวบน42กับ2ตัวล่าง97ครับอาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแนวทางฮานอยครับผม น้อยรวมครับเฉพาะกิจครับผม 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งครับผม ประจำวันที่ 20 ครับผมพฤษภาคม 2567 ครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 3 ครับผม เด่น 3 รองเป็น 1 นะครับ เด่น 3 รอง 1 ครับผม เด่น 3 ตัวครับผม เด่น 3 ตัววันนี้ 935 ครับผม ส่วนรอง 3 ตัววันนี้นะครับผม 718 ครับผม ต่อไปก็จะเป็น 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา 935 ครับผม 3 ตัวเด่นครับแล้วก็ 718 ครับผม 3 ตัวรองนะครับผม มาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น 2 ตัวเด่น 2 ตัวรองแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น 3 ครับผมเด่น 3 รอง 1 เด่นรองรวมกัน 3 1 ครับผม เด่น 3 ครับเด่น 3 ตัว 935 ครับผมก็จะตัด 2 ตัวเด่นได้ 35 ครับผม 35 แล้วก็ 39 นะครับผม รอง 1 ครับผมรอง 1 รอง 3 ตัว 718 นะครับผมก็จะตัด 2 ตัวรองได้ 17 ครับผม 17 กับ 18 นะครับ สำหรับตัวกันครับผมตัวกันวันนี้ตัวกันจากชุดเด่นครับผม 95 ครับผม แล้วก็จะมีตัวกันจากชุดรองด้วยนะครับผม 78 ครับ วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผม นอยรวมนะครับเฉพาะกิจครับผม 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 ครับ2568 นะครับผมขออภัยครับ 2568 ครับผม 20 พฤษภาคม 2568 นะครับผม วันนี้ได้เด่น 3 รอง 1 ครับผม เด่น 3 ตัว 9 3 5 รอง 3 ตัว 7 1 8 ครับผม เด่น 3 รอง 1 นะครับ เด่น 3 ตัว 9 3 5 รอง 3 ตัว 7 1 8 ครับผม เด่น 2 ตัวครับผม 3 1 3 5 3 9 รอง 2 ตัว 1 7 1 8 ตัวกันเป็น 95 กับ 78 ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น 2 ตัวครับ 3 1 3 5 3 9 รอง 2 ตัว 1 7 1 8 ตัวกันเป็น 95 กับ 78 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผม เด่น 3 รอง 1 นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น 3 รอง 1 ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 35 ครับผม 35 กับ 18 นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 35 กับ 18 ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ